พี่รับขับเข้าเราวันนี้ก็มีหลายประเด็นที่น่าสนใจให้ได้ติดตามกันโดยเฉพาะในห่วงนี้นะคะเป็นห่วงที่หลายๆหน่วยงานค่ะอยู่ในช่วงของการบันทึกเทปถวายพระพรชัยมงคลนะคะซึ่ง
อืม มันค่ะ
NBT สงขลาของเราก็เปิดให้ทุกภาคส่วนค่ะได้รวมแสดงความจงรักภักดีบันทึกเทปโทรทัศน์ถวายพระพรชัยมงคลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาเก้าสิบพรรษาสิบสองสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะ
อืม ค่ะ
ซึ่งแรกว่าเนี่ยก็เป็นวันแรกนะคะที่สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดสงขลากรมประชาสัมพันธ์หรือว่า NBT สงขลาเปิดให้หน่วยงานภาครัฐและก็เอกชนรวมบันทึกเทปโทรทัศน์ถวายพระพรชัยมงคลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาเก้าสิบพรรษาสิบสองสิงหาคม
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ที่ห้องแสดงสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดสงขลาโดยการบันทึกเทปโทรทัศน์ถวายพระพรชัยมงคลผังนี้นะคะก็ดำเนินการภายใต้มาตรการควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดผู้เข้าร่วมต้องสวมหน้ากากอนามัยทุกคนยกเว้นเฉพาะผู้ที่เป็นตัวแทนกล่าวบทอาเสรวาทราชสดุดีถวายพระพรเท่านั้น ซึ่งหน่วยงานที่เข้าร่วมบันทึกเทปโทรทัศน์ถวายพระพรชัยมงคลในครั้งนี้นะคะก็ประกอบด้วยองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาพัทลุงตรังสตูลและนราธิวาสองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในจังหวัดสงขลาค่ะศาลจังหวัดพัทลุงกรมทหารราบที่ห้าจังหวัดตรังและเล่ากาชาดจังหวัดตรังธนาคารแห่งประเทศไทยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขตสามภาคใต้จังหวัดยะลาชมรมนมเย็นเพื่อนช่วยเพื่อนมะเร็งเต้านมโรงพยาบาลหมออสโมสรโรตารี่หัดใหญ่อีสค่ะแล้วก็บริษัทโทรคมนาคมจำกัดมหาชนและการยางแห่งประเทศไทยเขตภาคใต้ตอนล่างค่ะ
แล้วก็เทสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดยะลาหรือว่า NBT ยะลาค่ะก็ได้มีการบันทึกเทปรายการพิเศษอ่านคำอาเสรวาถวายพระพรชัยมงคลเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อให้หน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและก็ประชาชนค่ะได้มีส่วนร่วมในการแสดงความจงรักภักดีและก็ได้สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ศูนย์รวมจิตใจของคนไทยโดยดำเนินการภายใต้มาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า นะคะก็มีการจำกัดผู้ร่วมค่ะไม่เกินหน่วยงานละสิบเอ็ดคนแล้วก็ให้มีการสวมหน้ากากอนามัยอย่างเคร่งครัดค่ะทางนี้ค่ะเทปบันทึกเทปบันทึกภาพถวายพระพรนะคะก็จะนำไปเผยแผ่ออกอากาศในห่วงวันเฉลิมพระชนมพรรษาผ่านทางโทรทัศน์ช่อง สิบเอ็ด NBT สองและก็ช่อง สอง NBT ทู เอช ดี ด้วยเหมือนกันค่ะ